ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2706 ข้าต้องการเป็นเจ้าแห่ง10อาณาจักร ศึก10อาณาจักรคือเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในศาลสวรรค์และศาลนรกในรอบ100,000 ปีที่ผ่านมา เหล่าผู้มีอำนาจสูงสุดในโลกจากทั้งสองฝ่ายมารวมตัวกัน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้นำกลุ่มมังกร วันนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และมันยิ่งดึงดูดสายตามากขึ้น ชิเว่และหยินหยวนเฉินต่างก็เป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุย และการต่อสู้ของพวกเขาจะถูกจดจำไปตลอดกาล อัจฉริยะระดับหยวนหุยคืออะไร มีเพียงคนเดียวเท่านั้นหรือไม่มีเลยที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุยในช่วง 129,600 ปีของหยวนหุย อย่างไรก็ตาม ในยุคแห่งการรวมตัวกันและการรวมตัวนี้ ตำนานต่างๆเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีอัจฉริยะระดับหยวนหุยจำนวนมากเกิดขึ้น ด้วยการถือกำเนิดของอัจฉริยะระดับหยวนหุยหลายคน ตัวแทนระดับหยวนหุยจำนวนมากได้ร่วมมือกันเพื่อแข่งขันในโลก เปล่งประกายดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ยุคสมัยอันยิ่งใหญ่แห่งทิวทัศน์ที่สวยงาม ความงดงามและบทเพลงอันเร่าร้อนอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ผู้ที่สามารถพลิกโลกให้กลับหัวกลับหางได้ในยุคสมัยนี้ เหยียบย่ำกระดูกของวีรบุรุษ และกลายเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายของยุคสมัยอันยิ่งใหญ่นี้ จะถูกจารึกไว้ในใจของคนรุ่นหลังอย่างแน่นอน ผู้ฝึกฝนในรุ่นหลังอยากจะฟังตำนานวีรบุรุษและนางงาม ตำนานที่ไม่มีใครทัดเทียมในโลก และตำนานจากอดีตและปัจจุบัน เห็นได้ชัดว่าสงคราม10อาณาจักรต้องเป็นบทที่วิเศษที่สุดในการบันทึกยุคสมัยอันยิ่งใหญ่นี้ การต่อสู้ระหว่างชิเว่และหยินหยวนเฉินในวันนี้จะเป็นส่วนที่มีสีสันที่สุดของบทนี้ เหนือทะเลกุ้ยซูปรากฏพระอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะเหมือนเตาหลอม ไอพลังของมันลุกโชนส่องสว่างไปทั่วฟ้าดิน มีเทพเจ้ายืนอยู่บนดวงตะวันศักดิ์สิทธิ์ มองลงมายังมหาสมุทรสีเลือดเบื้องล่าง ผิวน้ำทะเลใสดุจคริสตัลราวกับอำพัน และเรือรบกำลังแล่นเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ซึม ทะเลเต็มไปด้วยคลื่นขนาดใหญ่ และเหล่าบุรุษผู้ทรงพลังจากขั้นเซียนแห่งพระราชวังเทพโชคตา ก็ขับเรือโบราณสีน้ำเงินเซฟไฟมา บนเรือโบราณ เทพีแห่งโชคชะตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง จั่วหยุนหง บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายพิพากษา เต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้าย ศิษย์ของเทพแห่งความตายกำลังแสดงไอพลังอันโดดเด่นของเขา และชีวิตยังคงเป็นปริศนาเหมือนเงา นอกจากนี้ยังมีมหาปุโรหิตอีกจำนวนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในพระราชวังเทพโชคตา และกองทัพเซียนติดตามเรือโบราณไปราวกับทหารชั่วร้าย และแม่ทัพผีนับแสนที่เหยียบย่ำเมฆดำ เต่าแดงตัวหนึ่งยาวหลายร้อยลี้ แบกวิหารอันงดงามไว้บนหลังว่ายน้ำมาจากทิศทางตรงกันข้าม หนานเซิงตัวแทนของพระราชวังเทพแห่งความตาย ยืนอยู่หน้าประตูวิหาร ด้านข้างซ้ายและขวาของเขามีมหาเซียนผู้ล่วงลับเกือบ100 คน มีทั้งหญิงงามผู้หาที่เปรียบไม่ได้เช่น จักรพรรดิหยวนซู และชายชราใกล้ตายที่ดูเหมือนกระดูกที่เหี่ยวเฉา ล้วนมีไอพลังที่ทรงพลัง หลานอิงก้าวขึ้นไปบนภูเขาเวทมนต์ที่เขาสร้างขึ้นจากซากศพเพียงลำพังยืนอยู่บนยอดเขานำทางด้วยสายตาที่ดุดันพุ่งทะยานลงมาภูเขาเวทมนต์นั้นจมลงสู่ผืนน้ำและผืนน้ำก็สั่นไหว เมื่อผืนน้ำสงบลงภูเขาเวทมนต์ก็กลายเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกระดูก เหล่าผู้ฝึกฝนจากวัดกวางเขียวตามมาด้านหลังและยืนเรียงรายกันอยู่ด้านหลังของภูเขาเวทมนต์เหมือนกับดวงดาวที่โอบอุ้มพระจันทร์ไว้10เผ่าใหญ่แห่งเผ่าโลหิตอมตะ7อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าโลซา24ศาลเจ้าแห่งเผ่าชูรา12ทะเลกระดูกแห่งเผ่ากระดูก เมืองผี9เมืองสำคัญของเผ่าผี ตัวแทนของกองกำลังหลักทั้ง10เผ่าแห่งสารนรกอยู่ที่นี่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นยักษ์ผู้ทรงอำนาจ พวกเขารวมตัวกันรอบๆธงรูปประจำเผ่าของแต่ละเผ่าเช่นว่าวจากเผ่าผี ทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์จากเผ่าชูรากุเย่จิงจากเผ่าโลซาหยานนูเซินและหยานวี่จากเผ่ายามะ จากฟากฟ้ายังมีภูเขาพูดเมืองโบราณและพระราชวังบินผ่าน เหล่าบุคคลสำคัญจากทุกสารทิศกำลังมาเยือนอย่างไรก็ตามผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่จากกลุ่มอารยธรรมโบราณยังไม่ได้เดินทางมายังทะเลศักดิ์สิทธิ์อูติง ก่อนสงครามจะเริ่มขึ้นผู้ฝึกฝนมหาเซียนบางคนจากทั้งสองฝ่ายต่างก็ตะโกนและสาปแช่งข้ามทะเลมาแล้ว ในหมู่พวกเขามีผู้ฝึกฝนบางคนวิ่งออกไปต่อสู้กันกลางทะเลอันกว้างใหญ่ทิ้งศพไว้เบื้องหลัง แต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มียักษ์ในขั้นเซียนตัวจริงสักคนลงมือพวกเขารู้ดีว่าใครคือตัวเอกในวันนี้ เซียงชุนหนานขี่สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายละมั่งยืนอยู่บนขอบภูเขาแห่งพูด เขาใช้ยานทิพย์ค้นหาค่ายในสารนรก ไม่จำเป็นต้องหาเขาหรอกเขาไม่อยู่ให้เห็นที่ไหนเลย ชิงซีซูเวียกล่าวขณะที่นางยืนไปด้านข้าง เซี่ยงชุนหนานมองไปทางอื่นและพูดว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ซูน่ะคือพี่ใหญ่ถ้าเขาเป็นพี่ใหญ่จริงๆทำไมเขาไม่บอกข้าล่ะเขาไม่ไว้ใจข้าเลยหรือไง ชิงซีซูเวียกล่าวอย่างเย็นชา ถ้าข้าเป็นเขาข้าคงไม่บอกตัวตนของข้าให้เจ้ารู้หรอกด้วยนิสัยของเจ้ามันง่ายเกินไปที่จะเปิดเผยข้อบกพร่องของเจ้า เจ้าจงรู้ไว้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาในเวลานั้นคือซ่างจือหยานและหยินหยวนเฉิน ใครเหนือกว่ากันล่ะถ้ามีข้อบกพร่องเล็กน้อยเจ้าต้องตายแน่ เซี่ยงชุนหนานเกาหัวและไม่สามารถโต้แย้งได้ ยังไม่แน่ชัดว่าซูเฉียนฉือคือจางลั่วเฉินหรือไม่เพราะทุกสิ่งล้วนถูกเผยแพร่โดยผู้ฝึกฝนจากสวรรค์ ไม่มีหลักฐานแน่ชัดใดๆเลยชิงซือซิเวียกล่าว เซี่ยงชุนหนานกล่าวว่า ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นจริงไม่ว่าจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่ใหญ่หรือต่อสู้กับพี่ซูล้วนเป็นความสุขในชีวิต เหล่าผู้ฝึกฝนจากโลกมังกรสวรรค์ยืนอยู่บนเรือศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างมาจากซากมังกรศักดิ์สิทธิ์ในบรรดาพวกเขามีอ่าวอี้อ่าวซูคงและนางฟ้าหลิงหลงรวมอยู่ด้วย ดวงตาของอ่าวซูคงฉายแววตื่นเต้นเขารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาและกล่าวว่า ข้าไม่รู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันนะระหว่างชิเวยและหยินหยวนเฉิน ซึ่งต่างก็เป็นตัวแทนระดับหยวนหุยว่ากันว่าวิชากระบี่ของชิเวยและวิถีความว่างเปล่านั้นไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้ ข้าอยากรู้มากว่าอัจฉริยะระดับยนหุยมีพลังต่อสู้ในระดับไหน สูงกว่าหยานอี้แค่ไหน อ่าวอี้กล่าว ไม่กี่วันที่ผ่านมาอ่าวอี้เป็นตัวแทนของสวรรค์ในการต่อสู้ แต่โชคร้ายที่พ่ายแพ้ให้กับหยานอี้ตัวแทนระดับหยวนหุยจากศาลนรก น้ำฟ้าลิงหลงไม่ได้มีจิตวิญญาณนักสู้และความตื่นเต้นเร้าใจเท่าพวกเขา ดวงตางดงามของนางคือสิ่งที่นางมองหาในค่าย นางยังสงสัยอีกว่าซูฉินฉือ จางลั่วเฉินเป็นใครกันแน่ ท่ามกลางเสียงดังสนั่น ภายใต้สายตาที่รอคอยของผู้ฝึกฝนจากทุกด้าน หยินหยวนเฉินได้ขึ้นนำในการคำราม ขี่เมฆดำแห่งเทพแม่มดโบราณ และจอดลงที่ใจกลางทะเล เขามีรูปร่างที่โดดเด่นและรูปร่างที่หล่อเหลา เขาจ้องมองเรือโบราณที่เหล่าผู้ฝึกฝนจากพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาอยู่ และตะโกนเสียงดังว่า เชวียทำไมเจ้าไม่ปรากฏตัวล่ะ การต่อสู้วันนี้จะทำให้ข้าเห็นวิถีแห่งความว่างเปล่า ช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง ทันทีที่เสียงนี้ดังขึ้น กฎสายเสียนน้ำไปท่วนก็พลั่งพลูออกมาจากร่างกายของหยินหยวนเฉิน ครอบคลุมพื้นที่ทะเลเป็นรัศมีหลายพันลี้ น้ำทะเลเดือดปุดๆ ฟองอากาศขนาดเท่าอ่างล้างหน้าก็ปรากฏขึ้น นี่คือพลังแห่งเพลิงสวรรค์และสวรรค์ทั้งปวง แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ แต่พลังของเขาก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่มีอำนาจทุกคนในขั้นเซียนที่อยู่ที่นี่แล้ว ฟุ่มซึมฟุ่ม บนท้องทะเลมีภาพติดตาสีดำปรากฏขึ้น โดยเปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลา และเข้าใกล้หยินหยวนเฉินมากขึ้น รวมถึงมหาเซียนในขั้นสูงสุดจำนวนมาก ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นั่น ไม่สามารถมองเห็นเงาดำที่สั่นไหวได้เลย จนกระทั่งชิเวียยืนอยู่ตรงข้ามกับหยินหยวนเฉิน พวกเขาตระหนักได้ว่าอัจฉริยะดับยนต์หุยทั้งสองกำลังเผชิญหน้ากันด้วยความเร็ว ในที่สุดข้าก็จะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างอัจฉริยะดับยนต์หุยแล้ว หัวใจของผู้ฝึกฝนหลายคนเต้นเร็วขึ้น และดูเหมือนว่าพวกเขาจะตื่นเต้นและหลงไหลมากกว่าผู้เข้าร่วมทั้งสอง ตัวแทนระดับหยุนหุยหรือกึ่งหยุนหุยที่ปรากฏตัวนั้นต่างกั้นหายใจและเฝ้ามองอย่างไม่กระพริบตา พวกเขายังต้องการเห็นพรสวรรค์ของเหล่าอัจฉริยะระดับหยุนหุยและเปรียบเทียบช่องว่างระหว่างพวกเขาด้วย ทันใดนั้นก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทุกคนเห็นว่ามีเรือรบระดับกึ่งเทพลำหนึ่งกำลังแล่นไปอย่างรวดเร็ว มุ่งเข้าสู่วงล้อมการรบระหว่างหยินหยวนเฉินและชิเวีย เราต้องรู้เลยว่ารัศมีการต่อสู้มีรัศมีนับพันลี้นั้นถูกควบคุมโดยกฎสายเสียงของหยินหยวนเฉินและชิเวีย ใครจะฝ่าเข้าไปได้อย่างไร เมื่อฝ่าเข้าไปได้แล้ว มันจะเปิดโอกาสของทั้งคู่ ซึ่งนำไปสู่ความตายอย่างแน่นอน เจ้าเป็นใคร เจ้ากล้าดียังไงมาก่อปัญหาแม้แต่ในสงคราม10อาณาจักร เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วหรือ ผู้ฝึกฝนจากทุกทิศทางต่างพากันโวยวาย อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้ฝึกฝนบางคนที่กระสับกระส่ายเมื่อเห็นจางลั่วเฉินยืนอยู่บนเรือรบระดับกึ่งเทพ ครั้งนี้จางลั่วเฉินไม่ได้ใช้พลังสมาธิปกปิดรูปลักษณ์ของเขา ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกฝนในศาลสวรรค์หรือศาลนรก พวกมันก็ตกตะลึงกันหมด ข่าวที่ว่าจางลั่วเฉินยังมีชีวิตอยู่นั้นเป็นเพียงข่าวลือมาโดยตลอด และมีผู้ฝึกฝนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้เห็นเขาปรากฏตัวจริงๆในเวลานี้เขาปรากฏตัวต่อสาธารณชน และคงจินตนาการได้ถึงผลกระทบอันใหญ่หลวงที่มันก่อขึ้น บุคคลที่เป็นใครกันทุกคนดูประหลาดใจกันใหญ่เลย ผู้ฝึกฝนหนุ่มอายุเพียงไม่กี่ร้อยปีเอ่ยถาม ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆเขาฟื้นจากการตกใจและถอนหายใจเจ้าไม่รู้จักเขาหรอกแต่เจ้าคงเคยได้ยินชื่อของเขามาบ้างเขาเคยปราบชีวิตและสังหารหยาหนูเซินยุคนั้นเมื่อพันปีก่อน เป็นบุคคลที่น่าทึ่งที่สุดท่านปู่พูดถึงจางลั่วเฉินอย่างนั้นเหรอชายคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขามาทำอะไรในสนามรบ10อาณาจักรกันล่ะ ใครจะรู้ล่ะอาจจะมีรายการน่าตื่นเต้นให้ดูอีกในอนาคตก็ได้ เรือรบกึ่งเทพบุกเข้าสู่สนามรบทำให้กฎสายเซียนของชีวิตและหยินยวนเฉินถูกทำลายสมดุลอันละเอียดอ่อนของโอกาสระหว่างทั้งสองเราต้องรู้ว่าบุคคลระดับสูงต่อสู้กันจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและต้องมีจิตวิญญาณที่เข้มข้นสูงทันทีที่โอกาสถูกทำลายทั้งสองคนก็ตอบสนองทันทีด้วยความกังวลใจและดำเนินการเกือบพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตามแทนที่จะโจมตีคู่ต่อสู้เขากลับโจมตีตำแหน่งที่โอกาสถูกทำลายซึ่งก็คือเรือรบระดับกึ่งเทพที่จางลั่วเฉินอยู่ ในความว่างเปล่ากฎสายเซียนนับไม่ถ้วนพันเกี่ยวกัน ดึงดูดพลังจากฟ้าดินควบแน่นกลายเป็นร่างสองร่างของหยินยวนเฉินและชิเวียร่างทั้งสองพุ่งทะยานออกมาด้วยความเร็วสูงโจมตีเรือรบกึ่งเทพ แล้ววาดเส้นทางแสงสองเส้นขึ้นสู่ท้องฟ้า จางลั่วเฉินยืนนิ่งอยู่บนเรือรบร่างหนึ่งควบแน่นอยู่เหนือศีรษะพุ่งทะยานออกมาราวกับอุกกาบาตพุ่งทะยานออกมาด้วยฝ่ามือทั้งสองข้าง ตูมร่างของหยินหยวนเฉินและชิเวียปะทะกับฝ่ามือทั้งสองของจางลั่วเฉิน น้ำทะเลจมลงกลายเป็นแอ่ง ตูม หลังจากช่วงเวลาแห่งภาวะชะงักงันร่างทั้งสามก็ล้มลง ส่งผลให้มิติมั่นคงของทะเลศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและรอยแตกร้าวในมิติจำนวนมากที่มีขนาดเท่าเส้นผมก็ปรากฏขึ้น หลังจากตัดโอกาสระหว่างพวกเขาทั้งสองจางลั่วเฉินก็ยิ้มและกล่าวว่า ข้าเห็นว่าพวกเจ้าสองคนเผชิญหน้ากันมานานโดยไม่ทำอะไรเลยรอต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆข้าคิดว่าพวกเจ้าอาจจะไม่ได้สนใจในสามอาณาจักรก็เป็นไปได้แต่ข้าสนใจนะ ทำไมเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าเป็นเจ้าแห่งการต่อสู้นี้เล่าหากเจ้าอ่อนแอและอ่อนด้อยในการฝึกฝนและพ่ายแพ้ต่อข้าทั้งสามอาณาจักรก็จะเป็นของข้าว่ายังไงล่ะ ดวงตาของชิเวียและหญิงยุนเฉินจ้องไปที่จางลั่วเฉินอย่างแหลมคมราวกับกระบี่ หนานเซิงดีใจจนแทบคลั่งรีบยั่วยุเชียและหญิงยุนเฉินให้ฆ่าจางลั่วเฉินแล้วใช้พลังของทั้งคู่จัดการกับจางลั่วเฉินจากนั้นเขาก็หัวเราะเสียงดัง <laughs> จางลั่วเฉินเจ้านี่เสียงดังเกินไปแล้วบ้าไปแล้วที่กล้าพูดถึงความแข็งแกร่งของทั้งสองคน พลังการฝึกฝนของพวกเขายังไม่ดีพอเหรอ พวกเขาเป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุยนะตัวแทนของความเป็นอมตะของเหล่าเทพพวกเจ้าจะออกความคิดเห็นอย่างไร จางลั่วเฉินมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มและพูดว่า เจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้เล็งเป้าไปที่ทั้งสองคนนี้แต่เล็งเป้าไปที่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างหาก ที่จริงพวกเจ้าทุกคนมีความสามารถปานกลางและพลังฝึกฝนต่ำดังนั้นพวกเจ้าจึงไม่ได้อยู่ในสายตาของข้า ถ้าข้าจะโจมตีพวกเจ้าทุกอย่างก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร จางลั่วเฉินชี้ไปที่หยานอูเซินหนานเซิงหยวน หลานอิง เสวียถูกูเย่จิงหยานอี้ชิงซีซเวีย อาวอี้ผู้ฝึกฝนทั้งหมดที่เข้าร่วมในการต่อสู้10อาณาจักรดูเหมือนจะเป็นเขาที่เรียกชื่ออย่างเงียบ เขากล่าวว่า ข้ามาที่กุ้ยซูและมาถึงสนามรบ10อาณาจักรข้าไม่ได้ต้องการแค่3อาณาจักรข้าต้องการ10อาณาจักรมาเป็นของข้าทั้งหมด ข้าต้องการเป็นเจ้าแห่ง10อาณาจักร นี่คือคำประกาศสงครามของข้าใน10อาณาจักรพวกเจ้ามีใครกล้าท้าทายผู้ที่มีกล้าท้าทายควรหยุดอับอาย แล้วรีบออกไปจากที่นี่ทันทีนับจากนี้ไป เมื่อได้ยินชื่อข้าจงถอยหนีไปให้ไกลแสนลี้ เมื่อเห็นข้า จงถอยหลังจงคุกเข่าลงและวิงวอนขอความเมตตา เมื่อเขาพูดเช่นนี้จางลั่วเฉินก็สะบัดแขนเสื้อและท้าทายอย่างเป็นทางการต่อคนที่โดดเด่นทุกคนที่อยู่ที่นั่น จางลั่วเฉินไม่ได้เป็นคนหยิ่งยโสนักแต่เขาตั้งใจทำและจำเป็นต้องทำ ก่อนอื่นเขาต้องผลักดันตัวเองด้วยวิธีนี้บางทีเขาอาจจะสามารถฝ่าด่านหยวนหุ้ยทั้งสองระดับแล้วไปถึงขั้นสูงสุดได้ หากวันนี้เขาพลาดโอกาสครั้งนี้เขาจะหาโอกาสครั้งหน้าได้จากที่ไหน ในอดีตไปชิงเอ๋อจัดการไปกี่คนและเพื่อให้ได้มาซึ่งสถานะที่นางต้องการและสร้างโลกที่วุ่นวายด้วยตัวนางเอง จางลั่วเฉินไม่ต้องการตกอยู่ในปัญหาในตอนนี้ อย่างที่สองจางลั่วเฉินต้องยึดครอง10อาณาจักรและกลายเป็นเจ้าแห่ง10อาณาจักรเพื่อที่จะสะสมทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อสู้กับศาลสวรรค์และศาลนรก ศึก10อาณาจักร ศึก10อาณาจักรของจางลั่วเฉิน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม แม่หลบหน่อยพระเอกมา
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน